สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับในรายการมวยไทย7สีครับประจำวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคม 2568 จากสนามมวยช่อง7สีนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานเกียรติเพชรเช่นเคยนะครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นฉลามเพชรสราชภูมิครับพบกับสิงห์สำโรงสิทธินายกอนงพิกัด 124 ปอนด์คู่ที่2ครับฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงครับพบกับฮาดิสสอจิตสนองชาติพิกัด 125 ปอนด์คู่ที่3ครับคู่รองของรายการครับเพชรสุขุมวิทบอยบางนาครับพบกับมงคลเดชเล็กพอพิมพ์อ่อนพิกัด 136 ปอนด์และคู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ในรุ่น 135 ปอนด์สนามมวยช่อง7สีครับจอมพระเบกคอมแพคครับพบกับซูเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์พิกัด 135 ปอนด์นะครับมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้ก็งดมวยรอบปูนเสือ1สัปดาห์นะครับก็เป็นมวยไทย7สีล้วนๆเลยนะครับ ก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ครับก็ขอฝากแฟนหมัดมวยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพักยก24ครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติครับสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้ครับที่ @py24 นะครับต้องมีแอดนำหน้านะครับตามด้วย py24 นะครับก็ขอฝากด้วยครับสำหรับพักยก24นะครับถ้าพร้อมนะครับมาดูกันที่คู่ที่1เลยครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นฉลามเพชรสราชภูมิครับพบกับสิงห์สำโรงสิทธินายกอนงพิกัด124 ปอนด์นะครับ มาดูกันที่มุมแดงครับฉลามเพชรสราชภูมิครับหรือว่าเจ้าฉลามเพชรปอปื้มยิมครับฉลามเพชรตัวนี้ก็เป็นมวยเข่าดุดันเลยนะครับประเภทขวาคอล็อกคอครับประเภทเดินเปิดเกมอะนะครับวงในเหนียวนะระยะประชิดมีหมัดมีศอกที่อันตรายครับเป็นมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรงนะครับหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยเลยนะครับประเภทขาแรกขาลุยไม่มีเกียร์ถอยนะครับเป็นมวยเปิดเกมชกสนุกนะครับวันนี้น่าจะเป็นการมาชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแห่งนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็ซ้อมที่ค่ายมวยสราชภูมินะครับสามฟอร์มหลังของฉลามเพชรครับมีชนะคะแนนเผิงเจิ้งเพชรภูมิคุณมวยไทยที่เวทีมวยราชดำเนินครับชนะน็อกยก5เพชรทวินเทพภาคินที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยล่าสุดครับไม่มีการตัดสินนะครับก็ไปชกโชว์ครับกับฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงที่สยามพารากอนครับเมื่อวันที่5กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไป125 ปอนด์นะครับส่วนคู่ชกครับเป็นสิงห์สำโรงสิทธินายกอนงครับสิงห์สำโรงตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายอาวุธหนักแรงครับประเภทเตะขาต่อยหมัดนะหมัดหนักศอกแรงมีลุ้นนับน็อกได้ตลอดนะครับอาวุธหลากหลายครับก็แลกกล้าบวกครับช่วงหลังนี่ถือว่าฟอร์มสดมากนะครับประเภทซ้ายหนักแรงครับวันนี้ก็ปล่อยเวทขึ้นมาชกกลางวันครับ124 ปอนด์เลยนะครับประเภทซ้ายหนักซ้ายคมนะครับสำหรับเจ้าสิงห์สำโรงนะครับซ้อมไปที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับสามฟอร์มหลังครับชนะน็อกยก1เพชรแสงทองแสงทองคาแกตที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับชนะคะแนนไผ่สีทองเกียรติโสพลที่เวทีมวยราชดำเนินล่าสุดครับชนะคะแนนนัตตีเจริญเมืองที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่29ธันวาคมปลายปีที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้121 ปอนด์นะครับวันนี้ก็ปล่อยเวทขึ้นมา3ปอนด์เลยนะครับชก124 ปอนด์นะครับมวยคู่นี้ครับก็ซ้ายกับขวานะประเภทจังหวะฝีมือมวยซ้ายนะครับอาวุธหนักแรงอาวุธหนักอาวุธคมครับมีลุ้นนับน็อกนี่อยู่ที่เจ้าสิงห์สำโรงนะครับประเภทมวยเข่าแข็งแรงเปิดเกมกล้าแลกกล้าบวกครับก็ต้องที่เจ้าฉลามเพชรนะครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวนี้ออกชอบไปที่สิงห์สำโรงสิทธินายกอนงครับ สายทั้งแถบเลยนะครับประเภทเตะขาต่อยหมัดฟันศอกครับต้นๆมีลุ้นนับน็อกได้ก่อนนะครับตีต่อทีอาวุธดูคมกว่านะครับ3ยกไปก่อนแน่นอนนะครับไปวันนี้ถ้าไม่ยุบไม่หมดไปก่อนครับดูว่าอาวุธมวยนะครับหลักเหลี่ยมตัวความหลากหลายของเจ้าสิงห์สำโรงเนี่ยเขาจะดีกว่านะครับซ้อมอยู่เกียรติเพชรด้วยนะครับมาตรฐานการฟิตซ้อมน่าจะดีกว่านะครับชอบที่สิงห์สำโรงสิทธินายกอนงครับซ้ายทั้งแถบครับอาวุธหนักแรงทุกลูกครับวันนี้จะเอาชนะฉลามเพชรสราชภูมิไปได้นะครับสลับเปิดหัวรายการนะครับออกชอบที่สิงห์สำโรงสิทธินายกอนงนะครับ คู่ที่2ครับเป็นฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงครับพบกับฮาดิสสอจิตสนองชาติครับพิกัด125ปอนด์นะครับมาดูที่มุมแดงกันก่อนครับฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงครับฉัตรชัยน้อยตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยฝีมือมวยขวารูปร่างสูงยาวครับประเภทเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักทีบดักแทงนะครับหมัดสวนศอกสวนรุนแรงครับอาวุธหลากหลายรวดเร็วนะครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีครับประเภทจังหวะฝีมือได้เปิดเกมได้เก๋าเกมเลยนะครับซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรเป็นมวยคนจัดนะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะน็อกยก2ชนะศึกสอศักดิ์คูเมืองที่เวทีมวยราชดำเนินครับชนะคะแนนขุนโด่งสอเสนลักษ์ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีล่าสุดครับไม่มีการตัดสินนะครับก็ไปชกโชว์ครับกับเจ้าฉลามเพชรปอปื้มยิมที่สยามพารากอนเมื่อวันที่5กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้125ปอนด์นะครับ ส่วนคู่ชกครับเป็นฮาดิสสอจิตสนองชาตินะครับฮาดิสตัวนี้ก็เป็นรุ่นน้องนะครับเป็นมวยฝีมือเช่นกันครับเป็นมวยขวาครับประเภทตั้งรับจับทางเป็นมวยจังหวะ2นะครับเตะขวาต่อยขวาหลักเหลี่ยมสมองมวยไอคิวมวยดีนะครับก็เป็นดาวรุ่งอนาคตไกลนะครับล่าสุดก็ปล่อยเวทชกนะครับก็แพ้น็อกให้กับเจ้าฝามงคลมานะครับปล่อยเวทมาครั้งแรกนี่โดนน็อกเลยครับสำหรับทางด้านของเจ้าฮาดิสนะครับก็เป็นรุ่นน้องนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยนี่ยังไม่เท่าไหร่นะครับก็ซ้อมที่ค่ายมวยสอจิตสนองชาตินะครับ3ฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนเพชรลุงโลดโชติบางแสนที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับชนะน็อกยก4เพชรตาขุนสอวงอมรที่เวทีมวยราชดำเนินล่าสุดครับแพ้น็อกยก4ให้กับฟ้ามงคลสอโชคมีชัยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่4มกราคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้125ปอนด์นะครับ เมื่อคู่นี้ครับก็ฝีมือกับฝีมือนะครับทรงมวยทางมวยนี่คล้ายๆกันเลยก็จะชกกันในพิกัด125ปอนด์เท่ากันนะครับเมื่อคู่นี้ครับส่วนตัวนี้ออกชอบไปที่รุ่นพี่ครับออกชอบไปที่ฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงนะครับดูจังหวะฝีมือดูจัดจ้านกว่านะครับตีต่อทีโดนต่อโดนนะครับกระดูกมวยลูกหนักลูกแข็งแรงครับตีต่อทีนี่ดูว่าฉัตรชัยน้อยนี่เขาจะดีกว่านะครับแล้วก็ชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีชกกลางวันนะความคุ้นชินในเวทีในบรรยากาศนี่น่าจะดีกว่านะครับประเภทเดินได้ฝีมือได้นะครับฮาดิสนีล่าสุดเพิ่งแพ้น็อกมา และวันนี้เป็นการมาชกกลางวันที่นี่เป็นครั้งแรกด้วยนะครับแล้วก็เพิ่งปล่อยเวทขึ้นมานะครับชอบที่ฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงครับดูแข็งแกร่งกว่านะครับเป็นรุ่นพี่ครับหัวจิตหัวใจดีกว่านะครับทีต่อทีวันนี้จะเอาชนะรุ่นน้องอย่างเจ้าฮาดิสสอจิตสนองชาติไปได้นะครับสำหรับคู่ที่2ของรายการนะครับ125ปอนด์ครับออกชอบไปที่ฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงนะครับ คู่ที่3ครับเป็นคู่รองของรายการครับเพชรสุขุมวิทบอยบางนาครับพบกับมงคลเดชเล็กพอพิมพ์อ่อนพิกัด136ปอนด์นะครับมุมแดงครับเพชรสุขุมวิทบอยบางนาครับเพชรสุขุมวิทนี่ก็เป็นมวยอาวุธหนักแรงนะครับเป็นมวยขวาครับประเภทเตะขวาต่อยขวาหมัดศอกแรงนะครับกล้าแลกกล้าบวกนะครับช่วงหลังก็จะไปชกในรายการวันนะครับช่วงหลังนี่ถือว่าสภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะครับก็หยุดไปนานด้วยนะครับก็ห่างหายจากการชก5ยกนี้ไปนานมากนะครับเป็นมวยอาวุธหนักแรงครับสำหรับทางด้านของเพชรสุขุมวิทนะครับก็ซ้อมที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทนะครับ3ฟอร์มหลังครับมีแพ้คะแนนเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีที่วันลุมพินีครับแพ้คะแนนก้องศึกแฟร์เทคที่วันลุมพินีล่าสุดครับแพ้คะแนนกับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ที่รายการวันลุมพินีเมื่อวันที่3พฤษภาคมปี 2567 ที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าหยุดไปนานมากครับสำหรับเจ้าเพชรสุขุมวิทนะครับล่าสุดชกไป135ปอนด์นะครับ ส่วนคู่ชกครับเป็นมงคลเดชเล็กพอพิมพ์ออนครับหรือว่าเจ้ามงคลเพชรเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับตัวนี้ก็เป็นมวยเข่าเลยนะครับเป็นมวยเข่าแข็งแรงครับประเภทปั้มรัดมัดตีนะครับเตะต่อยแรงหลักเหลี่ยมตัวดีเก๋าเกมครับก็ได้กลับมาหายใจไว้แล้วนะครับล่าสุดก็ถือว่าโชว์ฟอร์มไว้สวยเลยนะครับประเภทเก๋าเกมกระดูกดีนะครับลูกเก่งคือมีลูกลัดล่างหักเททิ้งนะครับหลักเหลี่ยมตัวนี่จัดจ้านเลยนะครับรอดักรอสวนเน้นๆนะครับสภาพร่างกายช่วงหลังก็ถือว่าเริ่มเข้าที่นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยพอพิมพ์อ่อนนะครับ3ฟอร์มหลังครับมีแพ้คะแนนไผ่แดงลูกเจ้าพ่อลงต้มที่เวทีมวยราชดำเนิน RWS ครับชนะคะแนนโมฮัมหมัดไซรัตยิมที่เวทีมวยราชดำเนิน RWS ล่าสุดครับชนะคะแนน10แสนพอหอมกินที่สนามมวยช่อง7สีเมื่อวันที่2กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้136ปอนด์นะครับ มือคู่นี้ครับก็วัดกันที่นอกกับในนะประเภทอาวุธหนักแรงนะครับเปิดเกมชวนทะเลาะกล้าแลกกล้าบวกครับอยู่ที่เจ้าเพชรสุขุมวิทนะครับประเภทมวยเข่าเก๋าเกมนะครับหลักเหลี่ยม IQ ครับก็ต้องอยู่ที่ทางด้านของมงคลเดชเล็กนะครับก็จะชกกันในพิกัด136ปอนด์เท่ากันนะครับเป็นมวยเวทใหญ่เลยนะครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวนี้ออกชอบไปที่มงคลเดชเล็กพอพิมพ์ออนครับหรือว่าเจ้ามงคลเพชรเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับดูว่าล่าสุดนี้ได้กลับมาหายใจไปแล้วนะครับที่ต่อที่ดูร่างกายดีกว่านะครับมีเหลี่ยมหักเหลี่ยมเทนะครับกินเหลี่ยมกินทรงนะครับดูว่าสมองมวยหลักเหลี่ยมตัวนี้จะดูดีกว่านะครับประเภทจังหวะฝีมือได้เข่าได้นะครับเพชรสุขุมวิทนี่ถือว่าหยุดไปนานนะครับแล้วก็ห่างหายจากการชก5ยกไปนานนะครับต้องดูสภาพร่างกายประกอบด้วยนะครับชอบที่มงคลเดชเล็กพอพิมพ์ออนครับร่างกายดีกว่านะครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีกว่าครับวันนี้จะเอาชนะเพชรสุขุมวิทบอยบางนาไปได้นะครับสำหรับคู่รองของรายการนะครับออกชอบที่มงคลเดชเล็กนะครับ คู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ในรุ่น135ปอนด์สนามมวยช่อง7สีครับจอมพระเบกคอมแพคครับพบกับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์พิกัด135ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับจอมพระเบกคอมแพคครับหรือว่าเจ้าจอมพลันชัยครับจอมตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าแข็งแรงครับประเภทเปิดเกมเดินจับเดินตีนะครับวงในแข็งแกร่งนะระยะประชิดมีศอกที่อันตรายครับศอกสับศอกฟันได้ถือว่ารุนแรงมากนะครับประเภทขยันเดินขยันเปิดเกมเป็นมวยชกสนุกครับเป็นมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพรัญชัยนะครับ3ฟอร์มหลังครับแพ้คะแนนไมเคิลซาวาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับชนะคะแนนเพชรทองหล่อสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ล่าสุดครับชนะคะแนนเพชรทองหล่อสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนที่สนามมวยช่อง7สีเมื่อวันที่5มกราคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้135ปอนด์นะครับส่วนผู้ท้าชิงครับเป็นซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับซุปเปอร์เล็กตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับเป็นมวยสูงยาวประเภทจังหวะ2ครับเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงนะครับในก็มีขวางหน้าดันแทงสู้นะครับอาวุธครบเครื่องหลากหลายนะครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับช่วงหลังก็จะชกต่างศึกด้วยนะครับสำหรับเจ้าซุปเปอร์เล็กนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือดีนะครับซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับ3ฟอร์มหลังครับเสมอธงน้อยวอสังประภัยที่สวนสยามครับชนะคะแนนสมรักน้อยมวยเด็ด789ที่เวทีมวยราชดำเนินล่าสุดครับแพ้คะแนนกับสมรักน้อยมวยเด็ด789ที่จังหวัดมหาสารคามเมื่อวันที่11กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้135ปอนด์นะครับ เมื่อคู่นี้ครับก็ฝีมือ คนละทรงเลยนะครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลายหลักเหลี่ยมสมองมวยครับอยู่ที่เจ้าซุปเปอร์เล็กนะครับประเภทมวยเข่าแข็งแรงนะครับระยะประชิดมีศอกครับขยันเดินขยันเปิดเกมก็ต้องที่ฐานะของเจ้าจอมนะครับเป็นการป้องกันแชมป์ในรุ่น135ปอนด์สนามมวยช่อง7สีของเจ้าจอมด้วยนะครับค่ายใหญ่ค่ายดังทั้งคู่นะครับพลันชัยกับจิตเมืองนนท์นะครับถือว่าเป็นคู่มวยที่ถูกคู่ถูกเวลามากนะครับเมื่อคู่นี้ครับส่วนตัวนี้ผมออกชอบไปที่จอมพระเบกคอมแพคก่อนนะครับฝีมือต้นๆนี่อาจจะเป็นรองครับแต่ว่าพอท้ายๆนะครับเบียดไปเบียดมานะครับโดยเฉพาะวงในนะที่ต่อที่โดนต่อโดนท้ายๆนะครับจอมนี่เขามีลูกขยันนะครับมีลูกเดินมีลูกเปิดเกมนะครับท้ายๆผมดูว่าการเล่นระยะของเจ้าจอมเนี่ยท้ายๆเขาจะมั่นคงกว่านะครับมวยคู่นี้นี่ถือว่าเลือกยากนะก็ดีกันคนละแบบครับแต่ว่าส่วนตัวนี้ผมชอบไปที่จอมครับผมลุ้นเข่าท้ายๆนะครับเดินบู๊เดินเบียดเข้าไปครับท้ายๆวันนี้น่าจะอาศัยลูกขยันครับบทเบียดนะครับเฉือนเอาชนะเจ้าซุปเล็กจิตเมืองนนท์ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้นะครับลุ้นเข่าได้ท้ายครับออกชอบไปที่จอมพระเบกคอมแพคนะครับ มาทวนกันอีกครั้งนะครับผู้ที่หนึ่งครับชอบไปที่สิงห์สำโรงสิทธินายกอนงครับสายหนักแรงครับมีลุ้นนับน็อกได้ตลอดนะครับซ้อมอยู่กับคนจัดนะครับมาตรฐานการฟิตซ้อมดีกว่าครับวันนี้จะเอาชนะฉลามเพชรสอราชภูมิไปได้นะครับสำหรับเปิดหัวรายการออกชอบไปที่สิงห์สำโรงนะครับคู่ที่2ครับชอบชัดชัยน้อยลักกี้บันเทิงครับเป็นรุ่นพี่นะครับที่ตัวทีหัวจิตหัวใจมั่นคงกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะฮาดิสอจิตสนองชาติไปได้นะครับสำหรับคู่ที่2ของรายการออกชอบชัดชัยน้อยนะครับคู่ที่3คู่รองครับชอบไปที่มงคลเดชเล็กพอพิมพ์ออนครับได้กลับมาหายใจไว้แล้วนะครับสภาพร่างกายดีกว่านะครับมีลูกเหลี่ยมลูกเก๋านะครับความเป็นมวยดีกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะเพชรสุขุมวิทบอยบางนาไปได้นะครับน่าจะกินกันที่สภาพร่างกายนะครับออกชอบที่มงคลเดชเล็กนะครับและคู่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับออกชอบที่จอมพระเบกคอมแพคครับมีลูกดื้อมีลูกขยันเปิดเกมนะครับแต่ท้ายวันนี้จะบทเบียดเฉือนเอาชนะเจ้าซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกชอบไปที่จอมพระเบกคอมแพคนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับรายการมวยไทย7สีครับประจำวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคม 2568 จากสนามมวยช่อง7สีนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 7 ครับหมายเลข 35 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับทีนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ